วันนี้มาลงรายละเอียดเลื่อย MASARU SCS-430 กันครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบรุ่น 11.5 นิ้วตัวอื่นให้ดูด้วยเลย มาดูที่สเปคกันก่อนครับ ตัวนี้ความเร็วจะอยู่ที่ 4,500 รอบต่อนาที ความเร็วโซ่ 10 เมตรต่อวินาที และความยาวบาร์ 11.5 นิ้ว มาดูที่บาร์กันต่อครับ ตรงนี้จะเป็นข้อแตกต่างหลักเลย จะเห็นว่าขนาดของเขาต่างจาก 11.5 นิ้วเนี่ยชัดเจนมากๆ โดยความกว้างจะอยู่ที่ 2 นิ้วนิดๆ ในขณะที่บาร์ของตัวอื่นจะอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่งเท่านั้น ซึ่งการที่บาร์กว้างแบบนี้ก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดีทำให้บาร์กับโซ่ไม่เสียง่ายครับ ที่สำคัญเวลาโค่นหรือตัดไม้หนาๆบาร์ก็จะไม่งอด้วย ต่อมาคือตัวโซ่เรามาดูใกล้ๆกันครับ จะเห็นว่าความยาวเขาใกล้เคียงกันมาก เพราะเขาเป็นโซ่สำหรับ 11.5 นิ้วเหมือนกัน แต่ส่วนที่ต่างคือเบอร์โซ่ครับ ถ้าดูดีๆ โซ่ของ 430 จะใหญ่กว่า เขาเป็นโซ่ 3/8 ครับ 22 ฟัน ส่วนรุ่นอื่นจะเป็นโซ่ 1/4 31 ฟัน ซึ่งไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ เพราะระยะฟันเขาไม่เท่ากัน ถ้าถามว่าเลื่อยรุ่นนี้เหมาะกับใคร ต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานหนักๆครับ ทั้งตัดไม้แข็ง ไม้หน้ากว้าง รวมไปถึงโค่นต้นไม้ เพราะบาร์และโซ่ที่แข็งแรงทำให้ทนต่อการใช้งานที่สุดครับ ใครกำลังมองหาเครื่องมือที่ตอบโจทย์ตามที่บอกมา ก็จิ้มน้อง SCS-430 ในตะกร้าได้เลยครับ